นั่นไง
รีด
แต่ไม่ตอบ รักการอ่านกันทุกคน แววมาละ รูปเดิมกับคราวก่อนเดะ นี่ก็มุกซ้ำ เทบ่อยกว่าหญิงก็เพื่อนนี่แหละ พวกมึงจำมันได้ปะ ที่เราเคยสัญญากันว่า ชาติเนี้ย จะเป็นเพื่อนกันไปตลอด ใครจะคิดว่าตอนเนี้ย ชาติหนึ่งถึงจะเจอกันที
บางทีอ่ะ
กูก็คิดนะ ว่าต้องรอมีใครตายก่อนปะวะ
พวกเราถึงจะมาเจอกันได้ แต่ที่ตลกก็คือ
กูตายจริงๆว่ะ หวังว่าพวกมึงอ่ะ จะมาครบนะ
มึง ไอเอ็มเป็นอะไรตายวะ
มันเครียดป่าวะมึง ก็กูเห็นมันบ่นว่าออกกองยันเช้าตลอดอะ
ไอเอ็มเนี่ยนะเครียดตาย กูว่าอย่างมันน่าจะขำจนตายมากกว่ามึงดูหน้าแม่งดิ
เออ
เฮ้ย เมาคนตายอย่างเงี้ยมึงไม่กลัวกันเหรอวะ
มึงอะตัวดีเลยเล็ก คืนเนี้ยมันมาหามึงแน่
เงียบไปเลย
สวัสดีจะตกใจอะไรกันขนาดนั้น แม่ก็จะมาบอกว่าเดี๋ยวเสร็จงานแล้วไปบ้านแม่หน่อยนะ เอ็มก็มีอะไรอยากให้ดูอะ
ดูอะไรวะ
มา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 ไม่ต้องเกรงใจเต็มที่ตามสบายเลยนะเฮ้ย เอ็ม แม่จะพาเพื่อนๆขึ้นไปแล้วนะ ฮะ โอเคโอเคงั้นแม่พาขึ้นไปเลยนะไปไปเด็กๆไปกัน เร็วสิ ดูหนังกันนะ <laughs> สร้างบรรยากาศนิดนึงจ้า
โหแม่อะ
เอ็มก็คงดีใจนะที่เพื่อนๆมาหาถึงห้องขนาดเนี้ย ตามสบายเลยจ้า
โอ้ยเอ็ม
อ้าวเป็นไรวะ เออ เล้งไปดูดิ
โอ้
มึงกลัวอะไรกันวะ
เอ็มมึงนะมึงนะ
ป๊อตว่ะ
ตายเรียนจะกวนตีนนะมึงอ่ะ
พวกมึงเป็นไงกันบ้างวะ ไม่เจอกันนานเลย รียูเนียนทั้งทีอ่ะ กูเลยมีอะไรเป็นของขวัญให้พวกมึงหน่อย พวกมึงจำได้ปะวะ ตอนเด็กๆที่พ่อกูเคยให้กล้องวิดีโอกูไว้อ่ะ กูเพิ่งไปเจอคลิปพวกนี้มา อย่างฮา
เสร็จยังเนี่ยเมื่อยแล้วนะ
กูว่าถึงเวลาแล้วอะที่พวกเราอะ ขบวนการผู้กล้าห้าสี จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งว้า
กูเกือบลืมไปแล้วเนี่ย
จะขอแนะนำผู้กล้ากันทีละคนผู้กล้าคนแรกคือ ไอ้เล็ก ตัวเล็กแต่ใจใหญ่มีแต่ความกล้า
ลงหมดนี่เลย
บ้าบิ่น กล้าได้กล้าเสียตลอด ตอนนี้มันเป็นไงบ้างวะ เห็นมึงเคยบอกว่าเรียนจบมึงจะไปอเมริกา ไปตามหาความฝันอะไรของมึงเนี่ย มึงใกล้จะได้ไปยังวะ
กูยังไม่ได้ไปไหนเลยว่ะเอ็ม ติดแงกอยู่แถวสำโรงนี่แหละ
ผู้กล้าคนถัดไปคือ ไอ้โต้
เด็กๆทำอะไรกันนะ รวยแล้ว มาขโมยมะม่วงอีกแล้วเหรอ
ผู้กล้าทำกล้ารับ ออกหน้าแทนคนอื่นเสมอ
ผมขอโทษจริงๆนะครับ
มึงจะเป็นเหมือนเดิมปะวะไอ้โต้
กูก็เหมือนเดิมอ่ะเว้ย กล้าทำกูก็กล้ารับ
ใช่ไหมครับ ส่วนแม่มันอ่ะก็กล้าทิ้งเหมือนกัน
ผู้กล้าคนต่อไปคือ นิ้ง หญิงแกร่งคนเดียวในกลุ่ม ผู้มีความกล้าไม่เคยน้อยหน้าชายใด บางทีผู้ชายอย่างพวกฉันน่ะยังต้องอายเลย ตอนนี้แกเป็นไงบ้างวะ เห็นในเฟซบ่นแต่เรื่องงาน บอกอยากจะลาออก แกออกมายังวะ
กูไม่กล้าว่ะ
และคนต่อมาผู้กล้าเป็นตัวของตัวเองเป็นผู้กล้าที่เลิศที่สุดในกลุ่มพวกเรา ไอ้ไอ้ กูยังจำได้นะ มึงจองเป็นหน้ากากสีชมพูตลอด ไอ้มึงเป็นสีสันในกลุ่มพวกเรานะเว้ย มึงทำให้พวกกูอ่ะ หัวเราะได้ตลอดเวลา มึงเป็นไงบ้างวะ เห็นหลังๆเนี่ยมึงดูเครียดๆไม่ร่าเริงเหมือนเมื่อก่อนเลย ยังไงพวกกูอ่ะก็รักมึงในแบบที่มึงเป็นนะเว้ย และคนสุดท้าย ก็คือ กูเองนี่แหละ ผู้กล้าที่มาพร้อมกับสุดยอดพลังวิเศษ กูก็หวังว่าตอนเนี้ย กูจะยังมีพลังวิเศษ เสกให้พวกมึง มารวมตัวกันได้พร้อมหน้านะเว้ย
นี่มันถ่ายยังอะลูกแล้วมันกดอัดตรงไหนอะ
อัดเลยแม่หันมาทางนี้ดิ
อ่ะจ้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 ะ
เอาใกล้ๆนะแม่ประมาณนี้นะ
ได้ลูก
ถ่ายดีด้วย เฮ้ยพวกมึง ขอโทษที่ว่ะที่กูไปเจอพวกมึงไม่ได้แล้วอ่ะ กูอ่ะโคตรคิดถึงพวกมึงเลยนะเว้ย
เชี่ยเอ็มเอ้ย ไหนมึงบอกมึงจะมาเจอพวกกูไงวะ มึงแม่งผิดสัญญาว่ะ
เฮ้ย อย่าร้องไห้กันดิวะ นี่ไม่ใช่โฆษณาประกันนะเว้ย คิดถึงตอนนั้นว่ะ ที่เราเล่นเป็นผู้กล้าห้าสีด้วยกันน่ะ พวกมึงจำความรู้สึกตอนนั้นได้ป่าวะ ความรู้สึกที่แม่งไม่กลัวอะไรกันเลยอ่ะ เหมือนโลกเนี้ยแม่งเป็นของเราอ่ะ กูไม่อยากให้พวกมึงลืมความรู้สึกนั้นนะเว้ย เพราะว่าพวกเราอะคือ ขบวนการผู้กล้าห้าสี
อ้าวพร้อมแล้วนะ หนึ่งสองสาม